ไปหาที่ไหน เฮ้ย หลง
ไม่เจอได้ไง
ไอ้น้อง
Like a Hellcat.
โอ้โห
ตัวแล้วบอกให้ชื่นใจหน่อยด้วย
ไม่รู้
กูก็เห็นมึงโอ้โห
นำไปก่อนเลย ให้เดาไปละ ว่าตัวซามูไร
ไม่ใช่ตัวล่องหนก็พอ
ว่าซามูไร
ทำไรล่ะเฮ้ยด่านอะไรเนี่ย
ว่าซามูไร
อ๋อด่านนี้
กูคิดว่าน่าจะใช่100%จากสัญชาตญาณแล้ว
เฮ้ยสัญชาตญาณอะไรกล้า
แล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
สัมผัสได้ว่ากูคนแรก
อยู่ไหนกันวะ
กูเดิน
เฮ้ย
อยู่ตรงบ้าน
ใครน่ะ
กูเอง เครื่องนี้เลยเพื่อน ถ้าเป็นกูกูจะไม่อยู่มุมแล้วนะเดมถ้ามันโผล่มาจากซอกหินแล้วก็ เฮ้ย ถ้ามันโผล่วะ ดิมมันโผล่มาแล้ววะ
ตัวอะไรวะ
โอ้ยแย่แล้ว Trapper วางกับดักมันเพียบเลย
มันไม่เห็นกูหรอกเว้ย กูพังตัวเลย
ไม่เห็นแม่มึงไงไอ้สัตว์
กูแอบได้อย่างแนบเนียน
เดม เดมแถวนี้ไม่มีไม้แล้วนะเดมนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เอาของอะไรมาเลยรู้เนี่ยทุกตัวโอ้แย่ละ วิ่งไปกูวิ่งตามอยู่
โอ้ยมันล้มหน้าตะขอเลยไม่มีโอกาส
เอาละให้เราอยู่กัน
เห็นไหม
ถึงสองตัว
เดม เซนกูบอกว่ากูจะโดนคนแรก โอ้โหดิมสุดยอดว่ะเพื่อนตำแหน่งเพื่อนรัก number one เลยปะ
เลียอะไรตัว
เราไปกันดีกว่า สักแถวๆนี้ได้ไหมหิวกูหน่อย
โอ้แย่ละ
อ่ะไอ้เหี้ยนั่นก็เหยียบกับดักสามมาสองอันรวดเลย
ไอ้เหี้ยมันจะมาหากับพวกมึงอะ
เฮ้ยมึงเห็นเครื่องนั้นไหมวะเพื่อน เราไปเครื่องกันนั่นกันดีกว่า
เอาติด F4 เอ้า ไอ้เหี้ยดิ
ว่าเราไปกันดีกว่า
หลายรอบแล้วนะ
ไปละกูไปละ
อยู่ในเครื่องละ
ดูเรื่องเพื่อน
ใครเหยียบ
ดีมดีมดีม ดีม ดีม
อะไรกันแล้ว อยู่ไหน ไหนวะ ใจอยู่แค่นี้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
อย่ารู้เลย อย่ารู้เลยเพื่อน
เวลา ตัวมันอยู่ไหน
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วก็เหยียบได้เหยียบดีแล้วเกินไอ้เหี้ยนะ
สี่ห้าอันแล้ว
เ
มันเหยียบไปสี่ห้าอันแล้วนะ
ว้ยเดินวนอยู่แค่บ้านหลังนั้นแล้วก็เหยียบอยู่นั่นแหละ
เราจะไม่ได้ไปเครื่องไหนเลยจริงดิวะ
เนี่ยกูวิ่งมาหาเพื่อนที่ถูกแขวนเมื่อกี้
กูอยู่ที่แรกที่เราเกิดกันอะเครื่องแรกเลยอะดิม
เครื่องอะไรที่เราเกิดเครื่องไหนจำไม่ได้ละ ตอนนั้นเกิดจากตรงนี้ แล้วก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เครื่องนี้เหรอ
เครื่องแรกเลยอะข้างๆกระต๊อบอะ
ข้างๆต๊อก ฝั่งไหนวะ เฮียมันก็มีอะไรฟังเลยดิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ห่วยเอ้ยทำระเบิดอีกไอ้เหี้ยนี่
หัวใจเต้นแรง
ไอ้ดิมช่วยเพื่อนเลยดิม
หน้าแดงทุกที
ดิมช่วยเพื่อนดิ
ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่น
ดิมไม่ใช่เพื่อนอะดิม
กูโดนไล่อยู่จะช่วยยังไงล่ะ
เอาล่ะ
หน้าแดงทุกที
ไอ้ดิม
ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา
ดิมโคตรดิม
เฮ้ย
แย่ละ
กูไม่รอดแล้วเว้ย ไม้กูไม่รู้หมดแบบแล้ว
มึงก็ไม่รอดละ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วทางตันแย่แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
Hello my friend เฮ้ย ทำไมครั้งนี้กูจุกดีจังวะ เอาที่เป็นสื่อเนี่ยที่ช็อตเมื่อกี้ต้องเก็บไว้ กล้องอยู่ไหนวะ
อยู่กับเพื่อนอะ
ไอ้ที่ว่าเพิ่งเหยียบแถบไปเมื่อกี้ปะ
เออ
แต่กูเพิ่งปีน
ตรงแถบเลย
หน้าต่างว่ะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ได้ข้างหลังมึง
เอ้าเฮ้ยดิม แถวแถวนี้ดีกว่าเพื่อนมันใกล้ไม้ดิ
เฮ้ยกูเอาตู้นี้
เฮ้ยมึงยังไม่โดนสักเฟสใช่ไหมมึงรักษากูก่อนดิ
มึงก็รักษากูไม่เสียบไปเลยก็ได้
กูไม่ปอกกลัวกูกลัวกูกลัว
กลัวอะไร เมื่อกี้ถ้ามันไล่กูล้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่าตาย
อันนั้นอ่ะ มันเก่งจริงเว้ยแต่ถ้ากูไม่ล้มอ่ะ
อืม
ก็เถอะ
<laughs> อ๋อถ้าเกิดว่ามึงไม่ล้มไปว่านักหน่อยใช่ไหม
ถ้ากูล้มมันแสดงว่ามันเก่งเว้ยถ้ากูไม่ล้มอ่ะ
แต่มึงดูด้วยนะ อ่ะนั่นล้มไปละ
เครื่องมันต้องปั่นกันละ
นี่นี่ก็นี่
สมาชิกหายไปหนึ่ง
หายไปอีกหนึ่งคนไปสองดิมเหลือสองคนแล้วอะเอาไงดีวะ
มึงต้องเสียสละแล้วล่ะ
คือมึงจะหาหลุมว่างั้น ใช่ไหม
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ คนหนุ่มมันต้องสลายคนแก่ดอง
เดม
คนแก่ต้องลงเรือก่อน
เดม
กูเห็นแล้ว ออกมาออกมา กูรู้ว่ามันอยู่ในบ้าน ไปแล้วเว้ย เจอกันเครื่องเดิม รู้เลยว่าตัวสั่น ไม่นะเพื่อนกูไม่นะ อดทนไว้เพื่อนอดทนไว้วิ่งกลับมาที่เครื่องเดิมได้ไหม น่าจะมาแล้วล่ะ ว้าว
<laughs>
<laughs> ว้าว
ว้าวล้มหน้าเสาเลย กูไม่ดิ้นแล้วนะเดมกู ปล่อยให้มึงหาหลุมเลยนะ
เฮ้ย เอาเลยงั้นเลยอะ
เออ
กูยังช่วยมึงได้นะ
ไม่มึงต้องหาหลุมเว้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงรอดเท่ากับชนะ
มึงตา กูไม่รอด เอาประกันเลยกูไม่รอด ไอ้กล้องและแผนที่เปลี่ยนเพื่ออะไรกูไม่ได้เอามาด้วย กูจะไปหาที่ไหนวะ เฮ้ย หลุม
เฮ้ยเจอได้ไง
ไอ้น้อง รอดครับท่าน